ถ้าลงไปก็เกิดชนะไปเดี๋ยวโอไม่ก็ไม่มาวันหลังก็
โอ้ ขาดเออเดี๋ยวโอไม่มาแล้วมัน
ขาด
ผม
ก็ขาด
ขาอีก
ผมผมแพ้โจไอ้แบบมันบอกให้ปิดช่องไปเลยถ้าผมแพ้พี่ชาติกู
ไม่มา ไม่มาจะขาดขาอีก
<laughs> ตัดมือทิ้ง
อ่าอ่าอ่า
เอาเลย
นี่นะ
เดินก่อนเลยใช่ไหม
แน่นอนเอาเปรียบก่อนแหละ
นี่
ไม่ให้เดินทุกตาด้วย
แชมป์ไทย
ผมผมยอมเสียเปรียบเลยก่อนทุกตาก็ได้
จะขาดขาหมักลุกไปคนหนึ่งเลย
นี่แล้วแชมป์ แชมป์วัดวัชรอด้วยนะ
ก็โต โอไม่ยอมมาเลย
ใครนะ
แชมป์วัชรอนะ
โอ้ย
มีชื่อวัชรอนะ
ไม่
ใครครับ
เนี่ยแหละอยู่ในคลิปในคลิปก็ออกบ่อยจังเลยในออกโอโอออก
ไม่ ไม่ไม่ไม่จะลองมันผิดคนแล้วครับไม่ผมไม่ใช่ผมนะครับ
ไม่ใช่แล้ว
ผมไม่ไม่ไม่เคยเอออ๋อ
นี่ถ้าถ้า
ใช่
มีแต่เคยไปแข่งผมไม่ไม่ได้อะไรไปแข่งทีนะวัดชะลออ่ะ
ถ้า ถ้าถ้าวัดชะลอนะ
ไหนก็ขึ้นกันเหรอ
ถ้าวัดชะลอไม่ใช่คนนี้แล้ว อ๋อเจ๊เต้พออยู่ในไอ้นี้เลย อ้าว นี่นี่เนี่ยมองไม่เห็นตัวนี้นี่ มาจี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย โอ้ โอ้ฉลาดไปแต้มนี้เล่นก่อนเลยเว้ย
ไฟกันไหมไฟกันหมดไปเลย
นะ แต้มนี้ถือว่าฉลาด
นะเอาไฟกันให้หมดไปเลยงานนี้
โอ้จบเลยเรา
เอาไฟกันเจ็ดตัวแล้ว ไฟกันหมดเลยจะขึ้นยังไงวะเนี่ยว่า
ฮะ
เบี้ยไฟกันเบี้ยไฟกันหมดเลย
เฮ้ยไปทางไหนดีวะเนี่ย
จับน่าจะโดนหรือเปล่า
ฮะ
จับจะโดนหรือเปล่า
จับขุนจะโดน
เพราะม้ากินได้
มาจริง
เพราะตัวอื่นกินได้
กินเลย <coughs> เฮ้ยทำไปทำมาจะไม่ค่อยดีนะเนี่ย
ทางเขาทางมันขึ้นมาเป็นช่องเลย
ใช่ไหม
ทัวร์ก็ตามมาแล้ววิ่ง เรือทัวร์ก็วิ่งตามมาเป็นช่อง
ผมมันจอมเหนียว แค่นี้ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว แล้วก็คุยก็ไม่ไม่แพ้เขาด้วย
อย่างนี้เราต้องลดการคุยแล้วมัน
<laughs>
<laughs> คุยคุยไม่ได้สมาธิแม่งโดนแบ่งแยก
เฮ้ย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  ตรงนี้ยังไงเนี่ย
นี่มาตาม
อ๋อยังยังยัง
ยัง
ยังเฮ้ยเขาจะเอาม้าตามมาดู
มาตามหลังทัวร์
ดูรู้ดูรู้ได้ไง
มีสิทธิ์เรื่องลุก
เขาจะถอยม้าไปรับหรือเปล่า
มีสิทธิ์ลุกกินเบี้ย
ไม่
นี่ล่อนี่ลุกกินเบี้ยนะแล้วก็ยุ่งเลย
ไม่ไม่ก็
เขาต้องถอยม้าไปรับอยู่แล้วเราบีบเขาทุกอย่าง
ก็ <coughs> ก็เรื่องของเขาบางทีก็ต้องให้เขาบ้าง
ไม่โอ้ตลอดมา
ไม่เป็นไรบางทีเฮ้ยถูกเปล่าวะ แพ้โอเหมือนกันเหมือนกันว่ะ
ไอ้พี่โอเนี่ยแปลกจริง
แปลกไหมแปลก แต่ฉัน ชนะก็ไม่แปลก
พวกขาว พวก พวกขาว พวกขาว ไอ้นี่ ขึ้นพวกรถ
โคนขาวลอยอยู่นะ
ไอ้นี่ ขึ้นพวกรถจากขึ้นลูก นี่เลยขึ้นลูก ฟ้ายิงใจแบบนั้น
นี่รู้ได้ยังไงเนี่ย นะ
ตาเดินนี่แอบ
สีแดงสีแดงอ่ะ <coughs> แหมมันก็ต้องอย่างนี้แหละมา เอ๊ะ มันจะปิดอะไรขนาดนั้นหรอวะ เฮ้ยมามานี่ต่อนะ ยังไงโอ
บอกว่ากี่ลูก
<coughs> เฮ้ยบอกเออถ้าไม่บอกไปจริงๆนั่นน่ะ เนี่ยกูแน่นหนาจังเลย เขาติดคุณเหรอ ไล่เขาเปล่า <coughs>
เดินไม่ได้
ฮะ ก็กินมา
เขาก็หนีมาไปแล้วโคนขึ้น
ไม่ยาก
เนี่ยโคนที่มันจะเลยไม่ได้ เขาก็หนีมาลงไปข้างล่างเลยสบายสบายเขา มันก็ทำให้เสียทำทีละตัวเลย
หนีหนีปุ๊บก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตันแล้ว เฮ้ย
ตามมานี่แล้ว
เฮ้ยมันจะตามมาอีกแล้วเนี่ยนะ
คนจะตามไม่ได้ตามมาก็ ก็ยังไม่ตามมาหรอกมั้ง ตามไม่ได้
โอ้ยเราต้องกินม้าก่อนไม่ได้
พี่กินม้าเขากินคนหงายด้วยพี่
อะ ไม่เราต้องกินนี่ไง
แล้วถ้าพี่เขากินคนเข้าไปทีนึงเขาก็หงายกันเลยนะพี่นะ
ได้ไหม
เขาติดยศอ่ะ
มันเลือกได้ครับ
ใช่ไหม
มันจะเอาแบบแก๊ปก็ได้หรือว่าแบบพี่ชายาก็ได้เพราะม้าตัวนี้มันค้ำเบี้ยความจริงจะไม่ถอยก็ได้แต่แต่เราทำอย่างอื่นดีกว่า
เฮ้ย
เพราะคนพี่ยาเขาไปทางไหนเขาติดแล้ว
เฮ้ยอย่างนี้ อันนี้ อตลอแล้วเนี่ย อะไรด้วย
พี่โอนี่โชคดีนะ
เดี๋ยวจะมาโอไตแล้วเลย <laughs> เสียวอยู่อะไรเอาตลอดมีอะไรครับพี่
ไม่มีอะไรแหมเดิน ก็รับรับอยู่ก็จบแล้ว
อ๋อได้ได้ข่าวว่าคนนี้เขาเหนียวจะโคนไหลไปด้วยเหรอ
เอาแล้วจะ อ้าวยังไม่เดินเหรอ
ก็
เฮ้ยไม่ได้อย่ามา ทำอะไรไม่ได้ติดแงกเลย นะ
ช่องทางมันเดินเยอะกว่า
เยอะไหม
เดินก็เดินขาวมาเดินหน้าเขาไอ้คนจะไปถอย
สู้อ่ะสู้อ่ะ
กินไป
มันมันเป็นม้าไปจับสองเบี้ยเลย
ก็เดินกันขาวเดินหน้าได้ตลอดเนี่ยมาก็ลงนี่ก็ยังได้เดินไปได้ทุกทางเลย
พี่ตีพูดถูก
ไม่มีอะไรก็ ก็ขึ้นไปเลยไม่มีอะไร
ก็สับขา
ทำไร กินเอาตัวนี้กินนะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาจะเปิดช่องมาพี่
ไม่เขาก็ไปช่องม้าเขาเลยง่ายพอดีไง
ฮะเฮ้ยไม่ได้เขาหงาย
เขายิงเข้าไปก่อนเลยดีกว่าลุกเข้าไป
มันเป็นช่องม้าเขาง่ายเป็นช่องช่องโดนม้าไปง่าย
ไอ้เขาเลือกเลยเขาจะยังไงกับเรา
แต่มี
ใครผิด
นี่เดี๋ยวนี่
ผมว่าผมเดินถูกแล้วนะ
ไม่มันเป็นแต้มแล้ว
ก็กินไม่ได้
มันเป็นสองม้าเขาไปจับพี่
นี่มาก็มาจับเบี้ยนี่
มันเป็นสองม้าเขาไปจับไง
แล้วกินแล้วผูกด้วยผมคงรอพี่มากินเม็ดผมหรอก
ตรงนั้นจะคุมไม่ได้แล้ว พอหนีเรือเสร็จก็มาจับกินสีไง
เออใช่
อ่ามันมันเป็นส่งหน้าไปจับ
พอหนีเรือเสร็จก็มาจับกินตัว
นะใช่
ใช่ใช่ใช่
นี้มันคุมไม่ได้ก็จบแล้ว
ยกม้ายกม้าหนีมาเลยกินข้าดิเลยหนีเข้าไป
เอาอามามาตามมากินเข้าไปเลย
เฮ้ยแต้มนี้ยุ่งเลยเว้ย
แล้วผมได้โมแล้วพี่ชาติได้ยินไหมทำไมพี่ชาติเงียบไปแล้ว
แพ้เลยได้ได้เหลือไปหงายด้วย
แต้มแต้มนี้ยุ่งเลยเว้ย
พี่จะไปจดนะ อย่างนี้ได้พี่นะ เป็นการคาดด้วยพี่
แต่บางครั้ง
ฮะ
พี่ไม่คาดด้วย
ไม่มีอะไรทำใจเย็นๆ
หรือจะมาคาบตัวนี้ก็ได้นะ
ก็ม้าไปลงบ่อมั่ง ทำไมอ่ะ
ฮะ
ไม่เขาลุกพลาด
ตัวปีตรงนี้ก็หงายเงือบหมดเลย
แก๊ปมันบอกว่าพี่โอเดินไม่มีแต้มผมเลยต้องเค้นแต้มมาอัดวิชยาเขาหน่อย
หงายตัวนี้จะกินเป็นแถวเลย ยกแถวเลยนะ หงายเสร็จก็
พี่น่ะดวง
ไหน
จะกินยกแถวเลย
ดี
ดวงถือผมถือว่าผมดวงดี
ได้ไหม
เฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
ถือว่าดวงดีคนค่ะ
ลุกไป
ผมก็ถือว่าเฮ้ย
อ่าก็พี่ได้กินสองไงแต่ผมโอเคอยู่
เออพลาดแล้วเว้ย
ไม่พลาดหรอกมีการ
ผมรับได้
เฮ้ย
กินแล้วขาดจริงนะพี่
เอาเฮ้ย
ได้ไหม นี่ตัวนี้ผูก
อ๋อมาถูก
กินเข้าไป
เฮ้ย
ก็กินตัวนี้กัน
เหลือมาสองตัว
เออเยี่ย fair play หน่อย เออเล่นกันอย่างเงี้ยแฟร์แฟร์สูสี
นี่กินนู่นล่ะกินลูกกินนี่
ได้ก็พอๆกัน
แพ้ไปว่าก็แพ้ไป
ไปกินนี่ดีกว่า
ต้องกินลูกก่อน
ก็น่ากินลูกก็ถูกแล้วไง
ใช่ใช่
ก็ถูกแล้วไงอันนี้
อย่าอย่าทะเลาะกัน
ทะเลาะเรื่องอะไร ไม่มีอะไร
มันก็เดินทำให้เราเดินยาก
เบี้ย เบี้ยเอามาไม่มาไม่สู้ดี
ไม่มีอะไรเดี๋ยวดู
ไป
ทางอะเด็ทางอะเด็มันทางเนี่ยผมก็ขยับขึ้นมาได้เป็นช่องเลย เนี่ยเลี้ยวก็ไปหากินเบี้ยนู่นเนี่ยทางอะเด็
ก็
มันมีปัญหาตรงทางเนี่ยเดี๋ยวไปแล้วนั่นไปแล้วน่ะมามาก็ขึ้นไปไล่กินเลยเข้าทางพอดีเลย
เบรกไว้ดิ เข้าอ่ะ
กันไม่ได้
ตีพูดอีกก็ถูกอิดอิดบล็อกอิดมวลเบา
พูดอีกก็ถูกอีกไม่มีอะไรบอกเข้ามาได้ที่ไหนแล้ว
ไม่ได้ก็เรือมันเกาะ
อ่า
นะ
กินตัวนี้แล้วก็กินมาเรือเกาะมา
โอ้เดินแบบนี้นะพี่โกมลก็
เรือเกาะมากินนี่มาขาด
มันเขี้ยวนะ
ก่อนเดี๋ยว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 ก่อนตอนนี้อันตรายแล้วเดี๋ยวก่อน
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอันตรายเลยก็ลูกเอาก็จะกินเบี้ยเราด้วยนะ
เราลำบากเดินยากเลยเนี่ย
จะกินเบี้ยเราด้วย มีอยู่ทางเดียวเลยกินนี่เสร็จแล้วเรือไปเกาะกินมาวัดไปเลย
อันนี้เสมอก็ออก
เป็นซื่อๆมันเป็นอะไร
เรือไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าไปตาไหน
ก็ไม่ได้ตาม
ตามม้า
ตามมา
มา
ตามม้ายังเข้าไม่ได้
ล็อกไว้อยู่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องใจเย็นๆก่อน
ต้องใจเย็นๆกลับมาเป็นรองก็ได้นะ ลอยเข้าไป
ลอยไหนอ่ะ
ตัวหนึ่งเขากินเข้าไปมัดเม็ดปู
ยังไงก็ไม่ ยังไงก็ไม่ไปเอา
เขาถอยกลับไปเอาวะไป
เฮ้ย ตัวนี้หมดเลย เฮ้ย
โอ้ยเรือมันก็แม่งจะแพ้มาไอ้ไอ้มันรู้ไปเลย ก็เลิกลุกคาดกันไปเลยชีวิตนี้
ไม่ลงมานี่ลงนี่ เท้า ลงเนี่ยลงนี่ลงนี่ล้มหมดได้
อยากจะไปต่อมาข้างหน้า
โอ้ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ต้องสนใจอะไรหน้าเข้าไปเลยเอาเอายังไงเอายังไงเอา
เฮ้ย พูดเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
มันติดสองติดขึ้นมาก็ทำไงวะ
เอาดิ
อ๋อเดี๋ยววิชาวิทยามาเกี่ยวนี่ได้โอเค
ผมก็ต้องมี เขาเรียกอะไรอ่ะ
เกี่ยวนี้ก็ได้ ผมก็ขึ้นไปข้างบนเกี่ยวแล้วไม่ได้
อย่างนี้ดีกว่า
มันยังไงก็ต้องไปอย่างเงี้ย ผิดไปดิ
อย่างนี้ครับ
เกี่ยวแล้วมันได้
อ๋อ
ขออะไรกัน
เขาไปม้าไม่ถูกไงแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราก็ไปของเรา
น่ะโอ้ไม่รู้เรื่องหรอก
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
โอ้ไม่รู้
ก็กินคืนไงก็แลกกัน
ไหนอ่ะ
แค่สองกิน
เฮ้ยกินได้นี่หว่า
ถลายไปเลยไม่ต้องกินนู่นเข้าไปอีก ก็กินแรกม้าอีกเดี๋ยวก็เม็ดก็กดนี่อีกงานเข้า
เราก็ต้องกินน่ะนะทำไงได้
กินเข้าไปกดโลกไป เฮ้ยเสมอได้
ไม่จะชนะเขาด้วยเลย
เฮ้ยเสมอได้เหรอ กินเข้าไปมันไม่กินเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ากินเขาต่อมาไง
เออกินก็กินเบี้ยไง
กินฟรีๆเลยไม่ต้องต่อมา
ฟรีเลยเว้ยไม่ยอมต่อเลย จะไล่มากินฟรีเลย
ใช่เหรอ
นี่ก็ลงมาไล่ลงมาไล่มาลงมาแล้วนะลูกค้า
ใช่เหรอ <laughs> บุกอีกโอ้ ลงมา ไปนู่น
ชิงตาเดินกันนะ แพ้ชนะกันตรงตาเดินเนี่ย
ไอ้นี่ทำไงเนี่ย ขึ้นมาตาหนึ่ง
แหมมาสองตัวยืนไม่ทับตากันด้วย
ไป มาไล่
มันตั้งสิบหกตานะ <laughs> มันดูยากเหมือนกันนะ
ยากไหม
ยากมากผม ผมก็ดูไม่ค่อยเห็นเลย
ขึ้นมา ขึ้นมาไปนู่น เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำยังไงวะเนี่ย
ตัวพระเอกนี่หงายได้อะเป็นเรื่องแล้วนะ
ไปโน่นย่อมาตาหนึ่ง หงายลุก ว่าเดี๋ยวม้าตาย
เอาม้าตีลูกดีกว่า
ฮะ
เอาม้าตีลูก ผมไม่กล้ากิน
ไม่เขาต้องหนีเรือก่อน
มาตัวนี้ตีลูก
ตรงไหนตีได้หมดเมื่อกี้
มันตีได้ตัวนี้ตัวเดียว
อ่าใช่ใช่เพราะเพราะมันเป็นตาที่คาดกินคืนไงผมไม่กล้ากิน เราก็เราก็ได้หงายเลย
เฮ้ยมีแต้มนั้นอีกเหรอเนี่ย ยุ่งเลยเว้ย
น่ะ
เออตอนนี้ต้องตอบ
ไม่ได้
เปลี่ยนต้องปรับเปลี่ยนไม่ได้ลูกค้า
โอ้ยดันไปชี้ตาที่ผมวางไว้ดูดิ ย่อมามีตาเดียวนั่นแหละ
กดม้าเนี่ยกดม้าหน้าหน้าม้านะ
กดม้าไหนอะ
นี่เลยริมตาเดิน กดม้าน่ะปลอดภัย
กดม้าไหน
นี่ปลอดภัย
ลองลองตานี้อ่ะ
นี่เลยมันก็ไล่ไง
ตานี้ลุก
ไว้รู้
ลุกก็ไล่เสือเข้าป่าเลย
ลุกแล้วก็หงาย
รู้ว่าไง หายก่อนก็ได้นะความจริง
หงายก่อนก็ได้
หายก่อนก็ได้
ไม่ไม่ได้
ลุกพลาดนี่
เนี่ยลูกค้า ก็กินก็เราลูกค้า
แต่ว่าเขาจะไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไม่ได้นี่วะ
ไปไม่ได้ไม่
ฮะ
เอาเขาเขากอดนะ
ไปไม่ได้ ลุกกอดไหนอ่ะ
ข้างไงถอยมาลูกค้านี่ไง
เฮ้ยโอแพ้แล้วเนี่ย
เอาเอาดิ
คาด
ลองดูลอง
คาด
โอแพ้แล้ว
ดู ลองดู
อ่าไปไม่ได้ตา
ลองดู
เขาก็หนีไปโน่นไม่กินหนีไปหนีหนีไป
ไม่ไม่ไม่มันตาคาดนั่นอันนั้นเขาคาดมันไม่คาดเดี๋ยวคาด
เฮ้ยไม่
ก็หนีไปก็ไม่กินด้วยก็ปล่อย
อ้าว
กินก็ไม่ได้เหมือนกันกินเข้ากินเข้าไม่
ไล่เสือไล่เสือเข้าป่านะ
ก็เดินผิดก็ต้องเดินมาลูกตาหนึ่งแกมีม้าลูกตาหนึ่งนี่อันตรายอยู่
กินเข้าไม่กินก็ไม่ได้กินก็มาขาด
เฮ้ย
แต่ก็ไม่แพ้หรอกขาวก็ไม่แพ้อยู่ดี
นี่คุณก็เบียดมาได้นี่มันจะงานเข้าอะไร เบียดมาหาขุนเนี่ยติดกินเม็ดนี่
เฮ้ยโอ้โหตึงอย่างนี้เหรอวะเนี่ย ม้ามาต่อ
ได้ไปอีก ได้ไปอีก
โอ้ยเบี้ยเดียวเลย
หาความจริงมันต้องสู้นะดันมาเลยแลกไปเลย
ดันตัวไหนเกียร์
ดันดันมันนี่ไปเลยผมแบบไม่เป็น
นี่ไงดันมาดิ
ติด ติดเข้ามานี่อีก
ไปอีนี่อีก
ดันจะตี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 ก็กินเม็ดเลย ตีนิ้วก็โดนกินเม็ดเลย
เอาเข็นไปหงาย สนุกแล้ว
ต้องดันเลยหรือเดี๋ยวเกลือตามหลัง
ไม่เห็นมา หงาย เฮ้ยโอ้โหห้าตางเลยวะเนี่ย
กินอ่ะกินก็สมุนไพร ง่ายกว่า
มันน่าจะชนะ
ชนะชนะไม่มีหรอก
ดีป่ะ
ก็ไม่รู้สึก ความคิดผมแล้วว่าจะ
นี่
รวมไทยสร้างชาติเบอร์หกบัตรสีชมพูเสื้อรวมไทยสร้างชาติเบอร์หกเสื้อบัตรสีเขียวผู้สมัครเบอร์สามพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนนได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ท่านธีรพัฒน์นะครับดูอยู่บนรถนะครับ
ยุ่งแล้วเว้ย
ถึงกับแพ้เลยนะ
ฮะ
ถึงกับแพ้เลยนะ
มาไปเกาะกินมาไปเกาะกินเบี้ยก่อนนี่
ยุ่งแล้วเว้ย
พระเอกหงายได้แล้ว
ยุ่งแล้วเว้ย
เนี่ยเนี่ย
จะเข้าโกนแล้วเข้าโกนแล้ว
เนี่ยหงายการตัวนี้ได้หงายต่อมาได้ยุ่งเลย นี่เบี้ย อ่า นี่ รวมตัวไม่ได้รวมตัวได้ก็ไม่แพ้นะเนี่ยเบี้ย สองเบี้ยหนึ่งมาสู้เรือรวมตัวไม่ได้ ถ้ารวมตัวได้เอาไม่แพ้
มันยังหงายไม่ได้ไง ถึงเขาจะถึงเขาจะรวมเขาก็ต้องโดนบีบแต่ผมไม่รู้ว่าโครงสร้างนี้เขารับไหวเปล่า
เนี่ย เบี้ยก็ตกน้ำมันสู้เรือได้อยู่แล้วนี่มันรวมตัวไม่ได้
เพราะตอนนี้พี่ชายาเขามีตัวนี้อยู่แต่ถ้าเกิดเขาโดนกินเมื่อไหร่
มันรวมตัวไม่ได้
เนี่ยตัวตัวนี้
แต่เบี้ยเขายังมีมากกว่าตัวนึงอยู่
เนี่ยคนก็จะเบียดขึ้นมายังได้เลยนะเนี่ย
ตัวตัวนี้มันตัวแสบแล้วเนี่ย
เบียดเข้านี่เข้ามานี่แล้วเบียดชิดชิดกันไปเรื่อยลุกกินเม็ดเข้าไปอีก
เข้า มันเข้ากันช้าไปตา
เนี่ยขุนก็ยังเบียดเดินหน้าได้
ชิงชิงตาเดินเนี่ยเลย
กิน มันเข้ากันช้าไปตา
ตัวนี้ตัวตัวหล่อเลยอะล็อกทุกอย่างอะ
ตัวม้าตัวนี้สำคัญเลย
ล็อกขุนล็อกม้า
ม้า
ล็อกเม็ด
ม้าเจ็ด
ได้
ก็เลี้ยวไปที่
โดนแล้วเนี่ย
เฮ้ย พลาดเหรอวะเนี่ย
นี่ ลุกก็ไม่ได้กินเลยเลี้ยวออกมาถึงนี่เลยนี่
โดนอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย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 
ลองวัดใจเข้าไปดิ
วัดใจไปมาก็ลุกขึ้นเดินหน้าก็ไปอีก
พลาด อันนี้พลาด
นี่มาลุกแล้วก็มานี่ ไม่ลุกไม่ได้ด้วยดิตาเม็ดนี้
วัดใจบอดี้สแลม
นี่ก็แน่นเข้าไปใหญ่เลย
หนักไหม
หนักสิไม่หนักได้ไงเนี่ยโดนจะโดนกินเบี้ยฟรีหมด เนี่ยเหลือก็ไปกอดเบี้ยเดินหนีไม่ได้ เดี๋ยวนี้ตัดมาแล้วก็โดดมาไปก่อนกินเบี้ยเขาหน่อย มันก็เนี่ยโดนตัวเบี้ยแพ้แน่ๆเลยตัดมาแล้วก็โดดมากลับไปตัวนั้นแทนตัวนั้นสลับจากไปแทน
มัน มันเท่ากัน มันมันเท่ากันตาเดียว
เออเขามาตัวนี้อยู่
เฮ้ย
เออมาตัวนี้ก็ไม่เป็นไรก็สลับแทน
นะ
เราก็ต้องติดในที่เรากินนี่นะจังหวะเรือเราสับตาเข้าไปสับได้เลย
แพ้เลย
แพ้ไหม
แพ้ครับ โดนโดนตัวนี้
ลุกเข้าไปนี่เมียน่ะไปลุกลงมา
ใจเย็นใจเย็น
นี่ก็ไล่มาอยู่ที่หาย
ใจเย็น
พี่ตีต้องใจเย็นๆไม่งั้นพี่ตีไปจังหวะนี้เขาเห็นหมดว่ารู้พลาดใช่ไหมมันต้อง
ตัวตัวนี้ตัวนี้ก็โดนไล่มา
การแสดงมันต้องแนบเนียน
ไม่กินก็ไม่กินก็ก็หนีไปไหน
พี่ตีต้องอย่าแสดงอาการอย่างนี้
ไม่กินแล้วก็หนีมาผูกนี่ไง ไปดิ
ไอ้ไอ้ไอ้
ก็เราลุกอยู่ก็กินไม่ได้เนี่ยลุกนี่อยู่แล้วมามาผูกตานี้
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวไปพี่ตีผมไปกินแน่นี่เป็นผมบอกไป
เออ
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะมาทิ่ม
ต้องยื้อก่อนเออลุกเข้าไปแล้วมาไปผูก
มันได้ตาเดียว
เสียเบี้ยมันมันมันต้องเสียอยู่แล้วนี่จะหนีมาไง
เฮ้ยเฮ้ยพลาดแล้วเว้ยโอ้พลาดแล้วเว้ยมือสั่นแล้ว
เอาไป มาหายเรามาเนี่ยมันไล่เราอีกตายเลยมันต้องโดนอยู่แล้วล่ะ
กินทำไมไม่กินอ่ะ
กินไม่ได้ก็ลุกอยู่ครับ
ลุกผ่าน
อ๋อใช่
กินก็เจ๊งเลยแพ้เลย
ใช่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 
ไม่ได้
เฮ้ย พลาดป่ะเนี่ยโอ
เก็บสแปร์ไป
ยอมยัง
ถามว่ายอมยัง
ต้องถามว่ายอมยัง
ไม่ยอมเนี่ย
ลูกลูกนี้จะมียอมด้วยเหรอ
ให้ม้าเสีย
ลูก
ฮะ
ลูก
ไล่ม้าจะโดนกินแล้วเขาจะไม่ไล่ม้าแล้ว
ลูกนี้ยังมีต้องถามว่าลูกนี้จะมีรอดอีกเหรอพี่ชยา
เขาก็ตามติดไปอีกนะ
โดนตัวนี้
โดนตามเขาก็หมุนตามอีกอ่ะ
โอ้ยตัวนี้พี่ชยาปล่อยตัวนี้มันเป็นกำเนิดกุมารได้ยังไง
ใช่ใช่
แทงไว้
เปิดแล้วก็จะบี้ขุนเลย
เฮ้ยมานี่สบายแล้ว
ก็จะบี้ขุนเลยดิสบายใช่ไหมก็จะมาบี้ขุนแล้วดิ
เฮ้ยไปได้ตาเดียวด้วยนะ
อ่าก็จะมาบี้ขุนด้วยดิ
บอกแล้วพี่ตีเทหุ้นขายเถอะมาซื้อหุ้นฝั่งผมดีกว่า มันไม่ไหวแล้วห่างเสงมัน
อ่ามันจะลงอยู่เนี่ยเดี๋ยวแพ้แพ้ถ้าเดี๋ยวก็ลง
อ๋อจะลงเหรอเนี่ย
<laughs>
อ่าลงเด้แพ้ออกนะ <laughs> เอาก็ต้องลงเด้มันต้องลงมันหน่อย
ใช้ตัวที่พี่ชยาเดินเก่งที่สุดให้เต็มประสิทธิภาพก่อนเร็วมา
มันแพ้อยู่แล้วล่ะ
ผมรู้ว่าพี่ชอบเดินม้าผมเกลียดมากเลยพวกชอบเดินม้าเนี่ย
ทาง
เป็นแพ้ไปเลยเว้ย
ทางมัน ทางมันแคบ
แต้มนี้เป็นแพ้ไปเลย
ผมว่าผมว่าคนตรงผมเดินแต่เรือ
ฮะ
มันรออยู่เหมือนกันเขียวอยู่
นี่ก็กินแล้วเอากินมาเรา กินมากินเม็ด
ใช่
เอ้ยไม่ได้นะลูกพ่ออย่าดับนะเออยังติดอยู่โอ้โห
นะ ติดหรือเปล่า
รู้ใจเจ้าของจริงๆเลย
ไม่ไม่น่าติดเลย
นี่นะ
เฮ้ย แล้วยังไงต่อ
ถ้าเกิดผมแพ้ผมก็ไปทำให้ไฟมันเสียตอนไหนก็ได้แล้วบอกไฟเสียใช่ไหมพี่ชาติ
ใช่ไหม
ดันไปดันไป ไปยื้อไป
มันก็ต้องอย่างเงี้ย
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
ไม่สิ ไม่ได้
ก่อนตีเบี้ยเข้าไป
ผมจะกินผมจะกินเบี้ยเลยนะ
มาลุกมาหนึ่งที
เขาก็เปิดลงนะเขาก็เปิด
แล้วเดี๋ยวกินขวางไว้ อ่า
เฮ้ย
ลงมาไม่ได้คิด คิดนะเดี๋ยวลืม
กินขวางไว้นิดนึง
แย่ว่ะ
ขอบคุณครับพี่ชยาโดนซะ